สวัสดีครับ วันนี้ พา พา พาเขาป่าเบิ่งรถโม่ครับผม นี้ออกงาน คนขับหยุดครับมื้อนี้ เขาเส้นหนาครับ มือแมคโครกับขับรถโม่ครับมื้อนี้ครับ
หมดแล้วหมดแล้ว
ขอเปลี่ยนอาชีพ
หมดแล้วบายตัวอย่างครับเดี๋ยวนี้บ่มีแล้วไหนบ่ได้บาย
<laughs> ครับ
คนบ่พ่อครับรถหมู่คนบ่พ่อ คนขับรถหมู่บ่พ่อก็เลยมาซอย
<laughs>
เออ
เทแล้วครับเทแล้วต้องล้างโม่ครับ เบิ่งหน้างานครับ ของอ้ายเทไปผมก็มาฮอด เทพื้นครับ สนใจรับเหมาเทพื้นบ้านเทพื้นถนน เพิ่นเฮ็ดเบิดซุแนวครับ เอา ลุยงาน มื้อนี้โอกาสดีครับได้มาเบิ่งหน้างานครับ ทรายรองพื้นครับพี่น้อง ผมก็บ่รู้ดอกรองญ้อนหยัง เห็นเพิ่นว่า ปูนจั่งบ่แตก ก็ว่านำเพิ่นล่ะ บรรยากาศดีคักครับพี่น้องครับ พื้นไร่พื้นนาครับผมบัดนี้นามื้อนี้ราคาแพงตั่วบัดนี้อยู่ใกล้ถนนคอนกรีต อ่า เท่าใดวะ เกือบกิโลหนึ่งมั้งเกือบกิโล เกือบหนึ่งกิโลเมตร ที่เทนะครับ อยู่ไกลกว่านั้นบ่ ติดแบบครับ ติดแบบ ใส่เหล็กกล่องตัว ซี ตีแบบแบ่งครึ่งเททีละครึ่งเด้อผู้ใดบ่เคยเห็นนะครับ บ่แม่นเททีละเต็มแม็กนะครับเททีละครึ่งนะครับ ส่วน กล่องมันจะเป็นไวเมดครับ ไวเมด ใช้ในการ รองแล้วก็ปูครับ ให้ปูนก่อเหล็กบ่เพิ่มความ มาตรฐานมั่นคงผมก็บ่รู้ผมเว้าบ่เป็น รถเฮียไข่ครับ ร้อยเมตร
ครับผมตั้งเลย
สองคูณ สองจุดห้า เฮียใครสายซิ่งครับ เดี๋ยวพาเบิ่งการปาดปูนของ ช่างต้อมครับ ถนนดีบ่ดีเบิ่งหน้าช่างเอาพี่น้อง นี่
ไล่สดไปกัน
ช่างต้อมครับมื้อนี้พาบุกป่ารถหมอบ
โอ้ไล่สดดีกว่า
เต็มครับ
ระวังงองแกงว่ะ
เต็มบล็อกเต็มบล็อกเต็มแบบ สิบห้าเซน มาตรฐานครับโดยมาตรฐาน นี่ครับ นี่สิรูปไว้ ขีดเส้น แล้วก็สิตีเส้นโอ้แม่น ยืมไม้กวดกวดแบบนี้ครับ ก็ปล่อยให้แห้งก็จะเห็นตามถนนทั่วไปที่ได้เห็นครับ เดี๋ยวมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวเก็บภาพให้คนงานก่อนส่ำนี้ครับบ๊ายบาย ชอบใจอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของช่องเราด้วย ขอบคุณครับ